ชื่อมะนาวค่ะ ก็คืออายุ สี่สิบสี่ ปี <laughs> ค่ะ ก็คือเป็นพนักงานบริษัทค่ะ คือเป็นคนที่นั่งทำงานอะนะคะออฟฟิศเสร็จแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราเริ่มขัดอะพอขัดแล้วเนี่ยจะรู้สึกปวดค่ะ เวลาเดินขึ้นบันไดออกกำลังกายหรือว่าเราทำงานอะเวลาเราลุกขึ้นอะมันจะรู้สึกว่าเราแบบขัดที่หลังขัดในเรื่องการเดินขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยมีความรู้สึกว่าเราแบบมันเริ่มที่จะอาการมันไม่ค่อยดีแล้วเหมือนกับเป็นที่กระดูกหรืออะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็หาอาหารเสริมหลายๆแบรนด์ทานแล้วก็เป็นพวกสมุนไพรด้วยก็หาทานไปเรื่อยๆก็ยังไม่ไม่ลดนะคะ เครียดค่ะไม่ว่าจะเป็นการเดินการออกกำลังกายการทำงานเพราะว่าในชีวิตประจำวันเราอะเราเคยเดินสะดวกสบายเดินออกกำลังกายหรือทำงานหรือใช้ชีวิตประจำวันอย่างสบายแล้วรู้สึกว่ามันกึกอะมันปวดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันมันไม่สบายตัวเลยค่ะเราไปหาหมออะเราจะไปฉีดลดอาการปวดแต่หมอบอกว่าเราก็อายุแบบแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยการที่เราฉีดอาการปวดต้องประมาณห้าสิบขึ้นอย่างเงี้ยถ้ามันปวดมากๆจริงๆอะหมอก็มีมีเตือนว่าให้ทานแคลเซียมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มทานก็เจ็ดวันจะรู้สึกว่าลดอาการปวดแล้วมันมีความรู้สึกว่าพอเราได้ทานแล้วมันดีขึ้นจริงๆเป็นการได้ลองกับตัวเองมาแล้วอะค่ะมีความรู้สึกดีด้วยด้วยส่วนผสมด้วยการทานด้วยอะไรพวกนี้ค่ะทานง่ายด้วยทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะอะไรที่เราทานแล้วมันดีขึ้นกับตัวเราเราก็ดีอะค่ะดีใจค่ะก็คือมันเหมือนกับเราได้ชีวิตเก่ากลับคืนมาหลังจากที่ปกติเราเดินเรานั่งเราทำงานเรารู้สึกว่าไม่เป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้มันดีขึ้นดีมากๆค่ะ อยากจะแนะนำค่ะผลิตภัณฑ์ BetaCalProPlus นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือว่าจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องลดอาการปวดได้ดีด้วยค่ะเกี่ยวกับกระดูกพวกนี้โดยตรงแล้วก็ส่วนผสมที่ล้ำค่ามากๆอาจจะหาได้ง่ายในท้องตลาดแต่ว่าถ้าเราทานจากหลายๆแบรนด์แล้วพอมาทานแบรนด์นี้เรามีความรู้สึกว่าแบรนด์นี้น่าประทับใจถ้าใครไม่ลองทานไม่รู้ค่ะดีจริงๆค่ะ